หน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมวัชรชัย แอ็ดสันป่าตองครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
วันนี้ซ้อมมาร่วมเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มานะศักดิ์มวยไทยครับ
อยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
ที่เดิมที่เราอยู่
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
มีปราบดา มีฝรั่งในค่ายครับ
พวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับ 24ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
164ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
59 60ครับ มวยเปิดเกมครับ
วันนี้ต้องมาเจอเพชรป่าซาง
ครับ
เพราะเคยเจอกันมาเหรอ
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเลยเหรออันนี้ครั้งแรกเลย
ไม่เคยครับ ครั้งแรกครับ
แล้วได้ศึกษาเกมกันแต่เขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็คล้ายๆกันครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรป่าซาง
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์เราครับ
ก็ มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นเข้าไปดีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับผม อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรอัศวินทอพา47ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกครับ
ชนะมาด้วยเวทเท่าไหร่
119ครับ
119วันนี้ต่อย117เนาะเพราะวันต่อยกลางคืนอันนั้นต่อยกลางวัน
ครับ ครับ
117มาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
0.4ครับ
อ๋อนี่ผ่านเรียบร้อยแล้วเหมือนมายืดเส้นยืดสาย
ครับ ครับผม
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรงครับ
พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 ครั้งครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
เด็กโคราชฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ก็ฝากพี่น้องทางบ้านเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะไปฝากวันนี้เปิดหัวคู่แรกช่อง5เลย
ใช่ครับ
ขอให้น้องโชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเค